สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับ Jay Daeng ในค่ำคืนนี้ มาทันทีทันด่วนทันใดเฮ็ดไว้มื้อเช้ามื้อหน้าเดี๋ยว Jay Daeng ลงคลิปแต่งคลิปไว้ท่าเนาะค่ะเนาะอาบน้ำแล้วทาคอลลาเจน คอลลาเจนทองคำค่ะ โฆษณาก่อนขายดิบขายดี คนทาถ้ากลางเว้นหนึ่งกลางคืนสองพอดีกันนะเพราะว่ากลางคืนมันจะเปลืองกว่ากลางวัน อาบน้ำมากอะจัดการทาเลยมันจะได้เข้าเนื้อ ในขณะผิวที่ชุ่มน้ำอยู่นี่เรารีบทาเลยอย่าทาตอนแห้งเนาะค่ะมันสิบ่ซึมซับอาบน้ำเสร็จรีบทาเลย ผิวที่ชุ่มๆของเรามันสิได้ซึมเข้าไปซึมเข้าไป Jay Daeng บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยแบบนี้บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยเป็นถุงใต้ตาแล้ว ปกติตะกี้จะเฮ็ดเรียนนวดพร้อมเรียนเสริมสวยพร้อมเรียนทุกอย่าง นวดหน้าก็เรียน เสริมสวยก็เรียน นวดโตก็เรียน นวดฝ่าเท้าก็เรียนโอ้ยความรู้ท่วมหัว Jay Daeng เอาตัวเองรอดได้ไปไหนไม่อดตายค่ะ เรียนรู้มุ่งมั่นขยัน มุ่งมั่นขยันใฝ่เรียนรู้ใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นขยันอดทนคติประจำใจ Jay Daeng ท่านพันพลเอกคุณตาพร่ำสอน คนเราต้องหมั่นเรียนรู้ ขยัน มีความมุ่งมั่นอดทนเหมือนคนจีน คนจีนเขาน่ะมีความมุ่งมั่น ขยันซึ่งคนไทยนี่เพิ่นสิสอนเลยคนไทยนี่ทำอะไรทำใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการ เวลาเจ๊งมันเจ๊งไม่เป็นท่า ไม่เหมือนคนจีน คนจีนเขาขยับค้าขาย ขยับจากร้านเล็กๆ เป็นร้านใหญ่ ขยับจากเดินหาบ มารถเข็น มารถปั่น มาตั้งซุ้ม มาตั้งร้าน มาตั้งห้าง ขยับขยับขยับ กิจการงานเขาก็ขยับตัวคนไทยนี่โอ้ยเวอร์อลังการมีเท่าใดทุ่มทุ่มทุ่มสุดโต เอาเวอร์เอาใหญ่อลังการไว้ก่อน พอมันเจ๊งมาทุนไม่รู้อยู่ไหน มันอยู่ไหนหมดค่ะ ตั้งร้านยิ่งใหญ่อลังการร้านนี่ก็เบิดเท่าใดล่ะ หลายหมื่นหลายแสนหลายพันล่ะ สมมุติเนาะหมดหลายพัน แล้วก็เอาของมาลงบัดเวลามันเจ๊งอะทุนที่เราลงไปกับการสร้างอิหยังที่ยิ่งใหญ่นั่นมันบ่ได้เนาะเราต้องเริ่มหาบเริ่มคลอนไปซะก่อน เริ่มขยับขยับคุณตาพลเอก พันเอกอิหยัง จ้แดงจื่อบ่ได้ อย่าขอเอ่ยชื่อเพิ่น เพิ่นสอนใฝ่สอน จ้แดง คนเราต้องมีความใฝ่เรียนรู้นะ เรียนรู้ไม่หมด คุณจะเรียนรู้ เรียนรู้อย่างเสริมสวยอย่างเงี้ย คุณต้องเรียนเรียนเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นวดนี่มันมีเทคนิคอะไรอะไร การศึกษานี่มีจบ ป.1 จบปริญญาเอกโท ยังเรียนรู้บ่เบิดค่ะ เรียนรู้ในโลกกว้าง เรียนรู้ตอนใช้ชีวิต เรียนรู้ดามการดำเนินชีวิต ว่าจะดำเนินไปนั้นในทิศทางใดที่จะเอาตัวเองรอด จ้แดงความรู้ ป.4 ขอดำเนิน เอาแค่ความคิด ไม่รวย ขอให้มีเงินพอกินเนาะ ให้มีเงินบ่ให้ขัดสน เพราะเราเคยขัดสนมาก่อน เคยลำบาก เคยขาดขัดสนในการกินมาก่อน เราก็ภาวนาตลอดว่า ขอให้มีเงินมีอยู่มีกิน บ่ถึงขนาดร่ำรวย แต่อย่าให้อดให้อยาก ภาวนาคำนี้มาตลอด ถึงหมั่นเรียนรู้ใฝ่เรียนรู้ทุกอย่าง เสริมสวย ตัดผ้า ไปทำงานบ้านเห็นเขาเจ้าตัดผ้าอยากเป็นเด้ ลอยไปเรียนนำเขาเจ้าจนตัดเสื้อใส่เองได้ ขณะไปทำงานบ้านนี่ เขาเจ้าเย็บผักตักร้อยเป็นก็ถัก หัดถักให้นำเขาเจ้าจนเป็นเบิด เป็นเบิดละ <laughs> ขี้คร้าน คันเป็นล่ะ จ้แดงจะเป็นคนจั่งซี้ คันทุกอย่างเป็นแล้วจะขี้เกียจ เหมือนนวด นวดล่ะ เฮาเป็นแล้วไปหานวด นวด โอ้ย ซั่วสิได้เงินเขาเมื่อย ไดร์ผมกะไดร์ สระไดร์มาแล้ว รีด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  ไดร์สระสระ โอ้ย กว่าสิได้เงินร้อยเขา มันคือเมื่อยแท้ จ้แดงว่านั่นนะ ทุกอย่างพอเป็นแล้ว จ้แดงจะขี้คร้านเบิด <laughs> คร้านบ่เป็นคือกำลังนี่แหละ ชาวไร่ชาวนารับจ้างหา รับจ้างก่อสร้าง รับจ้างเบิดทุกอย่างที่เพิ่นจ้างเนาะค่ะเนาะ จ็อบงานบ้านก็จ็อบ งานทำความสะอาด มักทุกข์มักยาก มักทำความสะอาด ต่อมาก็มักดูแลคนป่วย ดูแลคนไข้ ตามที่ต่างๆ ไปไสก็ได้รับการย้องยอว่าทำดีเฮ็ดดีในด้านความสะอาด แล้วก็ดูแลคนแก่ ไปไสก็ถูกย้องถูกยอ เพราะเราตั้งใจ เพราะเราชอบในงานนั้นๆ เนาะ เราบ่ชอบงานนวด เราบ่ชอบงานสระไดร์ เราบ่ชอบงานตัดเย็บปักถักร้อย ชอบปฏิบัติ ชอบ จ้แดงสิชอบด้านบริการ <laughs> ด้านบริการเนาะ เป็นแม่บ้านสมัยก่อน เป็นผู้กันอาสาออกหน้าหมู่พู้นเด้เนาะ มักด้านบริการ ด้านเจรจาพาทีให้คนมีกินมีใช้ หน่วยงานต่างๆ จ้แดงสิเป็นคนบอกคนสอนคน เนาะค่ะ เอามันเว้าเรื่องหวยหรือสิเว้าเรื่องหยังเด้ เว้าเรื่องหวยล็อกมาแล้วค่ะท่านผู้ชมเนาะ มาแล้วเว้ากินเวลา10นาทีเท่านั้นล่ะ ให้ท่านผู้ชม เบิ่งหวยล็อกไปนำกันบัดนี้วิจารณ์ไปนำกันจักนาทีแล้ว6นาทีแล้วเอาไปเอ้าเรื่องเข้ากลุ่มเข้ากลุ่ม303 399บาทได้กาแฟของเฮาไปกินค่ะไม่ได้ให้เข้าเสียเงินเฉยๆเนาะบางกลุ่มเสียเงินซื่อๆเข้าไปแต่ J Dang บ่เอาเปรียบท่านผู้ชมเนาะมีสิ่งตอบแทนมีสิ่งตอบแทนค่ะที่เราจะอยู่ด้วยกันและได้ตัวเลขก่อนเด้อหวยไม่มีที่มาหวยล็อก เข้าไปแล้วหวยล็อกส่งเข้าไปแล้วเนาะ ถึงลงคลิปแล้วก็มาเว้าส่งเข้าไปแล้วจึงมานั่งเว้าเนาะ หวยล็อกได้ไว บัดนี้ก็หวยไม่มีที่มาหรือว่าหวยปู่ไม่อยากดังเพิ่นบ่ให้ลงคลิปหวยบ่มีที่มาก็บ่ให้ลงคลิปค่ะแต่ J Dang ก็ซิบมาตลอดแต่ฟังกระซิบกระซิบสิอยู่ในอยู่คลิปใดก็ติดตาม J Dang ไป เนาะค่ะเนาะจะไม่ขึ้นหน้าว่าหวยปู่ไม่อยากดังจะไม่ได้ขึ้นว่าหวยไม่มีที่มาจะไม่ได้ขึ้นวางซะเลยแต่ J Dang อาจสิกระซิบในคลิปต่างๆเนาะค่ะที่ J Dang ได้ลงไว้เนาะค่ะเนาะก็สิบอกบ่ใจไม้ใส่ละกรรมดอกผู้ใดเบิ่ง J Dang จบหรือเบิ่ง J Dang นั่นก็จะได้ยินคำเว้า J Dang สิบ่เขียนลงเด้สิบ่ได้พิมพ์ลงเด้สิเว้าออกมาเลย นะเพราะว่าหวยปู่ไม่อยากดังมันก็มีตัวเดียว เพราะหวยไม่มีที่มาก็มีตัวเดียวแค่2ตัว J Dang จะเว้าเอาค่ะบ่ได้ลงคลิปนะคอยติดตาม J Dang ไปทุกคลิปทุกคลิปก็จะรู้ว่า J Dang ไม่ได้ใส่ไม้ใจไม้ไส้ละกรรมเนาะค่ะแต่ถ้าทางเพจเนี่ย J Dang ก็บอกตลอดค่ะ เนาะ อ้าวไป เบิ่งหวยนำกันบัดนี้เว้ามาหลายแล้ว7นาทีแล้วมาวิเคราะห์หวยนำกันบัดนี้ค่ะ นี่คือชุดก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมนะ นี่คือชุดก่อนค่ะ เพิ่นก็หลักหนึ่งเพิ่นก็มี12 13 19หลักสองก็มา2 1 2 0 2 5 2 8 2 9 30 31 34 35 38 39และ50นะคะตัวแถมท้าย งวดก่อนมีจักตัวค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15ตัวซึ่งเป็นหวยกลับกันอยู่เนาะค่ะ2112กับ3113ก็เลยได้15ตัวเนาะค่ะเนาะ มา ที่38ได้เพราะหยังเพราะว่าไปตรงกูกับหวยพ่อไก่กับหวยปู่จอมปลวกก็เลยได้38เยอะหน่อยค่ะ เนาะ บัดนี้ซึ่งมางวดนี้ มันสิตรงกันบ่ ค่ะ พ่อไก่ได้72ปู่จอมปลวกได้72นะคะ แอนแอนแอน เปิดผากัง จ้แดงเขียนชื่อ จ้แดงกำกับกัน จ้แดง ค่อยปล่อยลงเนาะค่ะเนาะ อ่ะ มาเบิ่งบัดนี้ ลวดลายติ จ้แดง ลวดลายอยู่นั่นล่ะติ ของดีเนาะค่ะ ของดีเนาะ นั่น เห็นไหม ดับก็ดับไปสิคะ 27 นะ บ่เอา เฮาก็เอาพี้ก็ได้ หลักหนึ่งอะ หลักหนึ่งมาแรงก็เหมือนชุดที่แล้ว หลักสามมาแรงเนาะค่ะเนาะ แต่บ่ทันมีให้ผู้หนึ่งเด้ค่ะ ยังบ่ทันมีหนึ่ง คนบ่ทันให้หลักหนึ่งเด้ งวดนี้หนึ่งเพิ่นมาแฮง เอาพิจารณา จ้แดงก็พิจารณาซอย พิจารณาซอยกัน งวดก่อนเพิ่นจึงมา เอา 10 12 16 17 18 19 นะ ถ้าสองมา 27 28 ค่ะ ถ้าสามมา 36 37 ค่ะ ถ้าแปดมา 80 87 ค่ะ นะ ท่านผู้ชมสิว่าตัวใด หลักหนึ่งเพิ่นขีดมาจั่งซี้ จ้แดงก็ให้ขีดมาจั่งซี้คือเพิ่นเด้อค่ะเด้อ สงสัยว่าหนึ่งเพิ่นสิมาหลาย อาจจะเน้นหลักหนึ่งก็ได้ คืองวดก่อนนี่เพิ่นเน้นหลักสามเนาะ สามก็มาเด่น มันอาจจะตีลังกาเป็นคือ 38 83 เด้อค่ะ อาจจะเป็น 21 61 71 81 91 ก็ได้เนาะ 72 82 08 63 73 78 ก็ได้นะคะเนาะ 78 นี่ตรงกับหวยล็อกประจำวันนะคะ หวยล็อกซองละ 100 เนาะค่ะเนาะ ตรงกันของหวยล็อกซองละ 100 อยู่คือกัน 73 ก็น่าลุ้นค่ะ 72 ก็น่าลุ้น ซึ่งมันใกล้เคียงกันกับตัวที่ดังเนาะ ที่แน่ๆ รอเพิ่นสรุปมาอีกชุดหน่อยเนาะ เพิ่นสิสรุปมาให้ตัวใด ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยพิจารณาหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ บ๊ายบาย